วันนี้อายุนจะได้ไปปิกนิกด้วยล่ะทุกคน แต่ก่อนอื่นขออายุนไปเติมพลังก่อนนะทุกคน
อ่านี่เลยค่ะ มองชู ผลิตจากเนื้อแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมีโปรตีนโอเมก้า สาม และ หก ผลิตจากเนื้อปลาทูน่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมีพรีไบโอติกดูแลลำไส้ระบบย่อยอาหาร เพื่อการย่อยที่ง่ายขึ้น และนี่คือ สาม รสชาติที่เด็กๆชอบมากๆเลยค่ะ โดยวันนี้เราจะตกแต่งมื้ออาหารด้วย นี่เลยค่ะ ฟักทองแครอทบรอกโคลีแล้วก็ไข่ต้มค่ะ เป็นมื้อโปรดของเด็กๆเลยนะคะ ชอบมากๆเลย ไม่ว่าเด็กๆจะกินยากแค่ไหน ก็ไว้ใจมองชูเลยค่ะ เพราะมองชูอร่อยปราบเซียน เพียงแค่ฉีกซองปุ๊บ กลิ่นหอมของมองชู ก็ดึงดูดเด็กๆมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยหอมมากๆเลยน้องแบมชอบ
เราเลือกเสิร์ฟอาหารที่ดีและมีประโยชน์ให้กับน้องๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยรักและแคร์น้องๆ เด็กๆเนี่ยก็เหมือนคนในครอบครัวของเราเลยค่ะ พอน้องๆอ่ะชอบทานอะไรเราก็จะเลือกสิ่งนั้นให้น้องๆค่ะ เพราะว่ามองชูมีซิงค์คีเลตดูดซึม นำสารอาหารไปใช้ได้มากกว่าซิงค์ทั่วไปนะคะ และยังผสานคุณค่าด้วยคิวออยล์วิตามินอี ช่วยบำรุงเรื่องเส้นขน ขนหลุดร่วงน้อยลงไม่มีส่วนผสมของธัญพืช หมดห่วงเรื่องอาการแพ้ ไม่มีส่วนผสมของหัวหางและก้างกระดูกค่ะ กินกันอย่างอร็ดอร่อย ไม่เงยหน้ามองเลยค่ะ ความสุขของเด็กๆก็เหมือนความสุขของเรานั่นแหละค่ะ เพราะเราเป็นแม่เขาเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาน้องยูนกับนานาจัง ไปปิกนิกนอกบ้านกันค่ะ ยังไงตามไปดูกันนะคะ
โอ้โหที่นี่ทำไมมีน้องหมาเยอะจังเลย ยูนชอบมากๆเลย
โอ้ยผู้ร่วมทริปสองตัว มีเพื่อนมาตัวเบ้อเริ่มเลย อุ้ยสวยอ่ะ ก็เล่นอยู่ อุ้ย
โอ้ยดูดิ อ้าว ไม่เอา น่ารัก ตาใหญ่เหรอ น้องยูน ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ดูสิน่ารักอ่ะ ทำไมอ้วนจัง ทำไมอ้วนจัง
ส่วนใครที่หาซื้อมองชู สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ร้านเพชรช็อปชั้นนำทั่วไป หรือว่าสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่ Lazada หรือว่า Shopee ได้เลยค่ะ
Happy New Year!